จานนี้นะคะ 15 ยูโรค่ะ Spanish sausage สู้ German sausage ไม่ได้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามากันที่เมือง Bad Homburg กันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีงานนะคะ งาน Thai Festival นะคะ ที่เดียวกับที่เรามาดูเทนนิสกันคราวที่แล้วเลยค่ะ ที่เดียวกันเลยค่ะ <laughs> ฟิลลี่ก็หลับในรถมาอีกตามเคยนะคะ สวัสดีค่ะ FC แล้ววันนี้ <laughs> ฟิลลี่ฮัลโหล FC แล้วฮัลโหล FC โอ้ ฟิลลี่บอกไม่ไหวค่ะ ง่วงมากค่ะโอ้ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะคะ ตั๋วราคาใบละ 5 ยูโรนะคะ นี่นะคะ ราคา 5 ยูโรค่ะ เข้ามาปุ๊บก็ได้กลิ่นอาหารไทยเลยนะคะ กลิ่นไส้กรอกอีสานมาเตะจมูกเลยค่ะ อันดับแรก เห็นไหมบอกแล้วว่าได้กลิ่นไส้กรอกอีสาน อุ้ยมีข้าวเหนียวมะม่วง อุ้ยลูกชิ้นปิ้ง อุ้ยมีแต่ของกินน่ากิน นี่มีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ มีลูกชิ้นปิ้งนะคะ มาถึง daddy กระหายค่ะ สั่งชาเขียวหนึ่งแก้วก่อนนะคะ ฟิลลี่ยังไม่ตื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูก่อนเนาะว่ามีอะไรน่ากินบ้าง เพราะว่า กลัวจะอิ่มก่อน <laughs> เต็มแล้วสวัสดีค่ะ
เจอ FC เจอแล้ว เจอ
ตื่นไหมตื่นไหม ไม่ไหวค่ะ หลับมาในรถ อุ้ยมีสองคนนะคะอ๋อ น้ำปลาร้าเขยลาว อุ้ยของขายเต็มเลยอะ่ะ เดี๋ยวเดินกลับมาดูอะไรที่ซื้อกลับ ตอนนี้จะไปหาของกินจริงจังก่อน นี่มีผลไม้ดองนะคะ มะละกอ ผักสดไทย4อย่าง10 ยูโร อุ้ย เดี๋ยวมาซื้อผักตรงนี้ดีกว่า ไม่แพงเลย ของขายเยอะมากค่ะ อุ้ยตายแล้วมีอะไรตรงนั้น มีน้ำลำไย Bangkok Street Food นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวมีไก่ทอด ผัดกะเพราไก่ โอ้โห ร้านนี้ โอ้โห ผัดกระทะใหญ่มากค่ะ ว้าว อ๋อคลึกครื้นมากค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ She like it. <laughs> ตื่นแล้วค่ะฟิลลี่ โอ้ยเสียงดังมาก gift shop ตรงนู้นก็มีนะคะ เสื้อผ้า อันนี้เป็นร้านขนมไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ Mix World อ๋อตรงนี้ส้มตำ มีส้มตำนะคะ ฟิลลี่หิวไหม หิวไหม ไปหาที่นั่งก่อนดีกว่าไป มีไม้กวาดด้วย อ๋อเยอะนะ โอ้ยข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ทุเรียน อุ้ยมีหนังไก่ทอดด้วย ส่วนใหญ่ก็จะผัดไทยปอเปี๊ยะหอยทอด หมูปิ้ง หมูปิ้งก็มีนะคะ ร้านขายผักไทยก็เยอะมาก โอ้ยแต่งานใหญ่อยู่นะเนี่ยของเยอะ โอ้ยมีกะหรี่ปั๊บก็มี เดี๋ยวค่อยมาดู ไม่มีที่นั่งเลยอ่ะ เออุ้ยพืชผักต้นกล้วยอะไรก็มีค่ะ เดี๋ยวมาดู <laughs> Thai plant <laughs>
You can buy for the garden.
Yeah, I want to. <laughs> โอ้ยมีเนื้อมะพร้าวอ่อน โอ้ยของเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่ก็ผัดไทยอีกแล้วค่ะ ผัดหมี่ผัดไทย คนเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย ก็จะมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันแรก อันนี้ก็มีข้าวมันไก่ มีเย็นตาโฟสุกี้อุ้ยเย็นตาโฟถ้วยละ12 ยูโร 12 4 48 ถ้วยละประมาณเกือบ500นะคะ เดินไหมฟิลลี่เดินไหม เดินไหม
Gleich.
อ๋อ ตรงนี้เขาก็จะมีโชว์ด้วยนะคะ อ๋อ คนเพียบเลยค่ะ <laughs> ปูไทยเดี๋ยวจะมาซื้อค่ะ ปูไทยห่อละ2.50 ยูโรนะคะ ไป ค่ะ เจอ FC อีกแล้วนะคะ
ฟิลลี่เหนื่อยแล้วค่ะคืนนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่นตายได้ไหม เล่นตายได้ไหม มานานแล้ว
มานานแล้วค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
เพิ่งมาถึง
ค่ะเพิ่งมาถึง
อยู่ฟิลลี่เล่นตายได้ไหม
Ist gerade aufgewacht, jetzt schlafen.
นี่นะคะงานก็จัดโดยสถานกงสุลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพัชชาเหรอคะอ๋อสวัสดีค่ะ อันนี้คุณพัชชา Who invite us?
เดี๋ยวแนะนำท่านผู้สนใจ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลฟินลี่ อันนี้ภรรยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลับมาในรถ
Gerade wach geworden.
Ja, ich weiß, wie es ist. Ich habe immer Videos geguckt, wie sie müde ist. รู้ค่ะว่าเพิ่งตื่นเป็นยังไงดูทุกคลิปเลย
ขึ้นรถหลับตลอด
ใช่มีพี่เชอรี่เป็นแบบ อย่างว่าแบบถ้าเลี้ยงลูกครึ่งออกมาแล้วจะแบบทำไงให้ลูกพูดไทยกับเยอรมันได้
ค่ะ
ได้ค่ะพี่เชอรี่อย่าเพิ่งไปนะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ฟิลลี่สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่น ซื้อผัดไทยมาลองกินนะคะ จานนี้นะคะ 15 ยูโรค่ะ อร่อยไหมฟิลลี่ แต่ฟิลลี่บอกอร่อย โอเค Is it good, Daddy?
Not even close to yours.
อ๋อ Now Daddy นะคะ กินที่ไหนก็ไม่อร่อยแล้วค่ะ เพราะเมียทำอาหารอร่อยกว่าค่ะ แต่งานนี้ของก็แอบแพงนิดนึงนะคะ เขาก็อาจจะเช่าที่แพงเนาะ หมูปิ้งนะคะ 3 ไม้กับข้าวเหนียว 1 ห่อ ข้าวเหนียวห่อละ 5 ยูโร หมูปิ้ง 3 ไม้ 10 ยูโรค่ะ ก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 15 ยูโร 600 บาทค่ะ เซตนี้นะคะ 600 บาท น้ำเปล่านะคะ ขวดละ 8 ยูโร ขวดละ 320 ค่ะน้ำเปล่า โอ้ย จะเป็นลม แต่ก็มาค่ะ มาเที่ยวมาอุดหนุนคนไทยค่ะ <laughs> แต่หมูปิ้งก็อร่อยใช้ได้ค่ะ จ่ายแพงแล้วอร่อยก็โอเคนะคะ หมูปิ้งอร่อยไหมคะ อร่อยเหรอ เจ็บตรงไหน อ่ะเอาอีกอ่ะ ถือเองสิ กัดได้ไหม เออ เดี๋ยวนี้ขี้อาย
พี่น่ารัก
เดี๋ยวนี้อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เออฟิลลี่ไม่ต้องอายลูก
ฟิลลี่ไม่อายนะลูก
โอ้ย เดี๋ยวนี้อายยิ่งโตยิ่งขี้อาย
เก่งมากเลยนะคะ
ค่ะ ก็มี FC มาทักทายเป็นระยะระยะนะคะ ก็ถ้าใครไปเจอเราที่ไหนเข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ เดี๋ยวลองซื้อมะพร้าวกินลูกหนึ่งนะคะ One coconut โอ้ยมีสตอด้วยค่ะ ได้ผักบุ้งกับผักคะน้ากลับบ้านอย่างละกำค่ะ 5 ยูโรนะคะ เมื่อกี้ซื้อน้ำมะพร้าวกิน ก็ว่าทำไมมันไม่อร่อย พอพลิกดูเอา product from เวียดนาม <laughs> ถ้าเป็นมะพร้าวไทยมันก็จะอร่อยกว่านี้เนาะ กลับแล้วค่ะ เมื่อกี้กินที่งานยังไม่อิ่มนะคะ ก็เลยแวะมากินร้านข้างบ้านที่เราคุ้นเคยนะคะ เป็นร้านประจำฟิลลี่กินอะไรนะ เอา กินอีกแล้ว ชอบเพลงไหมชอบเพลงไหมเราเต้นเราเต้น
ฟิลลี่ไม่มี baby ฟิลลี่ไม่มี baby chair เพราะว่าฟิลลี่ไม่ baby แล้
อ๋อ
ว
ไม่นั่งเก้าอี้เด็กแล้ว โอ้โห โตแล้วนะ โอ้โห ไหนเต้นให้ดูหน่อยเด็กโตเต้นสิเออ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  เพลงสนุกไหมชอบไหมชอบนะ อ๋ออ๋อ เอา daddy ชวน daddy เต้นด้วยเร็ว เอา daddy เต้นเร็ว dance เร็วบอก daddy dance เร็ว
Machst du das? Gut, machst du. Ich mach mal ein Foto von dir.
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
Ich kann's nur machen.
Du kannst es bezahlen, dann, wenn du willst.
Ja, ich kann's nur machen.
Doch, die haben Karte.
วันนี้สั่งไม่เยอะนะคะ
Ich will
อันนี้เซเปียเป็นปลาหมึก
Oh, ich mache das hinten ab.
อันนี้เบคอนพันลูกเดดนะคะ อันนี้ what is it chorizo
Chorizo.
chorizo แล้วก็
Spanish sausage.
Spanish sausage สู้ German sausage ไม่ได้นะคะ <laughs> อันนี้ซาดีน
Daddy.
Danke Danke
Sehr schön. Alles gut.
Ciao, ciao, Süße.
อ๋อ
Adios.
ดูเจ้าของร้านมี
Guck mal, da ist ein Schlumpf hier.
เซอร์ไพรส์มาให้นะคะ
Guck mal, ein Schlumpf.
Is too much. <laughs> She will eat only one, right?
Ja, gut.
แบ่งมามีอันหนึ่งได้ไหม อุ้ยอันนี้ Smurf <laughs> Smurf, you know Smurf? เฟลลี่กินช้าๆค่ะ
Schlimm.
กินช้าๆชลุ่มยา
She told me she saw it, but she didn't like it.
Really Smurf?
Mm.
กินช้าๆแต่ไม่กินหมดนะ กินสองอันพอ โอเค โอเคไหม
Guck mal hier, du kannst auch die Kekse essen. Hm?
กินสองอัน
Guck mal, die darfst du bestimmt auch haben.
พอเออ
She really liked that because it was at the Datteln.
อ่า ฮะ
And she said, "Oh, I really like that."
อ่า
Und? Und?
<laughs>
Schmeckt dir das oder nicht?
No.
Wenn es dir nicht so schmeckt, dann habe ich auch was anderes.
<laughs>
Und das ist auch schon da.
Nein.
Guck mal.
โอ้
Oh,
more
wow.
<laughs> Oh my God.
Wow. Vielen Dank.
<laughs> Thank you, thank you so much.
Dankeschön.
โอ้โห
<laughs>
เจ้าของร้านน่ารักมาก เอา ทั้งเจลลี่
Ich glaube, das ist eher die Mami.
ทั้งเจลลี่ ทั้งเค้กมาให้อ่ะ ดูซิหม่ามีจะทำยังไงได้ก็ต้องช่วยกินใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ฟิลลี่ไม่กินไม่หมดหรอก มันเยอะไปเนาะ เดี๋ยวหม่ามีช่วย โอเค <laughs> Then I have to help her.
Ja, for sure. Guck, guck jetzt. Wow, da ist Schokolade drin.
ว้าว อ๋อ อ๋ออ๋อ อร่อยไหม
อืม
ขอชิมอันนึงได้ไหม ขอชิมนิดนึงได้ไหม ชิมตรงนี้นิดเดียว อื ม
So they have to work the whole day tomorrow.
อื มยัง
<laughs>
พอหรือยังคะของหวาน พอแล้วนะ พอแล้วกินแค่นี้พอ โอ้โห พอแล้วกินเยอะแล้ว เอาเช็ดปากได้
Komm mal her.
<laughs> นาที่เช็ดปาก
Warte mal, warte mal.
<laughs>
Hast du die komplett aufgegessen, die Kekse, ne?
Cheers.
Cheers.
Hier, hier, hier.
Cheers.
Cheers, cheers. Oh, guck mal da, mein Schatzchen.
Cheers. โอ้
Guck mal da. <laughs> Was ist das?
Ein Handspruch.
Ein Tanzspruch.
Papa, mach die Hand auf meinen Kopf. Mach die Hand auf. Mach die Hand. Nee.
Pass auf, tut dir nicht weh mit den Sticks da. Ne?
Mach die Hand auf meinen Kopf.
Achtung, guck mal, Achtung, Achtung, pass mal auf. Da kommt ein Ei. Achtung. <laughs>
Hand auf meinen Kopf machen.
Das ist eine Karte, ne?
Mit Karte komme ich sofort.
Wir müssen die andere nehmen, die hier. Okay.
Guck mal, und sogar in deiner Lieblingsfarbe, ne?
Ja. Pink.